วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ 10 โรคประหลาดที่พบเห็นได้ยากบนโลกใบนี้ นะครับจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกมีคนป่วยประมาณ 400 ล้านคนทั่วโลกที่ป่วยด้วยโรคหายาก ลักษณะข้อผิดพลาดทางร่างกายเหล่านี้มักจะแปลกและยากต่อการวินิจฉัยและหรือรักษา และส่วนใหญ่มีผลกระทบเพียงเล็กน้อย และค่อนข้างไม่ทราบเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่แน่ชัด ต่อไปนี้คือ 10 โรคหายากที่พบได้ไม่บ่อยในโลกใบนี้ โรคที่ 1 ก็คือ Progeria หรือว่า Hutchinson-Gilford Progeria Syndrome HGPS Progeria เป็นภาวะทางพันธุกรรมที่พบได้ยาก ที่ทำให้เด็กแก่เร็ว ภาวะนี้เกิดจากการกลายพันธุ์ในยีน LMNA ซึ่งเข้ารหัส ลามินา A มันเป็นโปรตีนที่ทำให้นิวเคลียสของเซลล์มีความเสถียร เด็กที่มีโปรเจเรียจะมีลักษณะ ปกติเมื่อแรกเกิด แต่เริ่มแสดงสัญญาณความชราภายใน 2 ปีแรกของชีวิต พวกเขามีผิวบอบบาง ผมร่วง และมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจมากมาย โรคที่ 2 คือ Alice in Wonderland Syndrome หรือว่า AIWS AIWS เป็นภาวะทางระบบประสาทที่พบได้ไม่บ่อย ซึ่งทำให้ผู้คนมีการรับรู้ที่ผิดเพี้ยนเกี่ยวกับร่างกายของตนและโลก รอบตัว ผู้ที่มี AIWS อาจมองเห็นวัตถุขนาดใหญ่หรือเล็กกว่า ที่เป็นจริง รู้สึกว่ามีขนาดย่อหรือใหญ่ขึ้นเอง พวกเขายังประสบกับการผิดเพี้ยนของเวลา ซึ่งเวลาดูจะเหมือนผ่านไปช้าหรือเร็วเกินไปอะไรพวกนี้ นะครับ โรคที่ 3 คือ Stoneman Syndrome หรือว่า Fibrodysplasia Ossificans Progressiva Stoneman Syndrome เป็นภาวะทางพันธุกรรมที่พบได้ยาก ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นและเอ็นเปลี่ยนเป็นกระดูก อันนี้น่ากลัวมาก กระบวนการนี้เรียกว่ากระบวนการสร้างกระดูก หรือว่า ossification นะครับ มันจะเกิดขึ้นภายในวัยเด็กและแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อกระดูกโตขึ้น อาจทำให้ข้อติดแข็งเคลื่อนไหวได้จำกัด และในที่สุดก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์ โรคที่ 4 คือ Harlequin Ichthyosis Harlequin Ichthyosis เป็นโรคผิวหนังทางพันธุกรรมที่พบได้ยาก ซึ่งทำให้ผิวหนังหนาและเป็นสะเก็ด ทารกที่เกิดมาพร้อมภาวะนี้มีแผ่นผิวหนังหนาที่แตกและแยกออกจากกัน ทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการติดเชื้อและภาวะขาดน้ำ พวกเขายังหายใจลำบาก และอาจต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์อย่างเข้มงวดเพื่อให้มีชีวิตรอด โรคที่ 5 คือ Fatal Familial Insomnia หรือว่า FFI FFI เป็นโรคพันธุกรรมที่พบได้ยากซึ่งส่งผล ต่อวงจรการหลับตื่น ผู้ที่เป็นโรค FFI มีปัญหาในการนอนหลับ และหลับไม่สนิท อันนำไปสู่ความเหนื่อยล้าวิตกกังวลและสับสน อย่างรุนแรงในที่สุดอาจจะพัฒนาไปสู่อาการนอนไม่หลับอย่างสมบูรณ์แบบ และผู้ที่เป็นโรค FFI มักจะเสียชีวิตภายใน 1 ปีหลังจากเริ่มแสดงอาการ โรคที่ 6 ก็คือไฟโบไมอัลเจีย โรคไฟโบไมอัลเจียเป็นโรคปวดเรื้อรังที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อข้อต่อและเนื้อเยื่ออ่อน นะครับทั่วร่างกาย ผู้ที่เป็นโรคไฟโบไมอัลเจียจะมีอาการปวดเมื่อยล้า รบกวนการนอนหลับอย่างมาก ในทางการแพทย์ยังไม่ทราบสาเหตุของไฟโบไมอัลเจีย และยังไม่มีทางรักษาภาวะนี้ได้ อย่างได้หายนะครับ โรคที่ 7 คือ Alien Hand Syndrome Alien Hand Syndrome เป็นภาวะทางระบบประสาทที่พบได้ยาก ซึ่งมือข้างหนึ่งดูเหมือนจะมีความ คิดเป็นของตัวเอง ผู้ที่มีอาการนี้อาจจะรู้สึกว่ามือของเขากำลังทำหน้าที่อย่างอิสระโดยเคลื่อนไหวโดยปราศจากการควบคุม หรือแม้แต่หยิบจับสิ่งของโดยไม่ได้รับความยินยอมจาก เจ้าตัวเอง นะครับ โรคที่ 8 คือกูรู คูรูเป็นโรคทางสมองที่หายากและถึงแก่ชีวิต ซึ่งครั้งหนึ่งเคยแพร่ในหมู่ชาวฟอของปาปัวนิวกินี โรคนี้เกิดจากโปรตีนพรีออน ที่มีโครงสร้างผิดปกติ ซึ่งขยายออกไปยังโปรตีนอื่นในรูปแบบ ด้วยเช่นกัน คูรูแพร่กระจายผ่านการกินเนื้อคนในขณะที่ชนเผ่าฟอร์มีประเพณีการกินเนื้อคนตามพิธีกรรม ที่พวกเขาเป็นอยู่ เช่นพิธีการกินสมองของญาติที่เสียชีวิต โรคนี้ทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทที่ลุกลาม ซึ่งรวมถึงอาการสั่น ความจำเสื่อมและภาวะสมองเสื่อม นะครับ โมมีพีเดีย อาการแพ้น้ำหรือว่าลมพิษจากน้ำเป็นภาวะ โรคที่ 9 นะครับ คือโมมี พีเดีย อาการแพ้น้ำลมพิษจากน้ำ เป็นภาวะที่พบได้น้อยมาก มันทำให้เกิดปฏิกิริยาแพ้ต่อน้ำ ผู้ที่มีอาการนี้จะเกิดลมพิษหรือผิวหนังอักเสบเมื่อสัมผัสกับน้ำโดยไม่คำนึงถึงอุณหภูมิหรือแหล่งที่มานะครับ โรคสุดท้ายคือ Tree Man Syndrome หรือว่า กลุ่มอาการคนต้นไม้ หรือว่า Epidermodysplasia verruciformis Epidermodysplasia verruciformis เป็นโรคทางพันธุกรรมที่พบได้ยาก จากการเจริญเติบโตคล้ายหูดบนผิวหนัง ในบางกรณีการเจริญเติบโตอาจจะขยายวงกว้างจนมีลักษณะเหมือนต้นไม้ จึงเป็นที่มาของชื่อ Tree Man Syndrome ภาวะนี้เกิดจากความบกพร่องในระบบภูมิคุ้มกันทำให้เสี่ยงต่อเชื้อไวรัส Human Papilloma บางสายพันธุ์ด้วย จะเห็นว่าโรคหายากทั้ง 10 ชนิดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ จากสภาวะทางการแพทย์ที่แปลกประหลาดและไม่ธรรมดาที่มีอยู่มากมายในโลก แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะหายาก แต่เราก็ไม่อาจวางใจยังมีแผนพัฒนาโครงสร้างและวิจัยทางการแพทย์เพื่อต่อสู้กับภาวะต่างๆ อยู่ตลอดมานะครับ เห็นหรือยังว่าโรคประหลาดยังมีเยอะ ซึ่งความเป็นหมอก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันโรคพวกนี้นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ